สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้นะครับ ตอนนี้จะมากินข้าวนะครับ อยู่ที่วังมัจฉา ที่นี่ส่งอาหารด้วยเรือนะครับ เราจะเห็นได้ยินเสียงเรือนะครับ เรือก็จะไปเอาเสบียงที่ จุดครัวเนาะ นะครับ เดี๋ยวแล้วก็ มาส่ง
สั่งอาหารนะครับ
มาส่งตามซุ้มนะครับ ก็มีโซนซุ้มกับโซน center นะครับ โซน center อยู่ฝั่งนี้ นะครับ เป็น center โอเคสองครับสองครับ โอเค ส่วน ดูรอบๆนะครับ ก็เป็นซุ้มๆ บรรยากาศโอเคอยู่นะครับ แสงสีไฟนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศนะครับ วังมัดโอเค เรามาดูมุมนะครับ มุมนะครับ ก็มี โซนคาร์บอยก็มีนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นซุ้มๆนะครับ เป็นซุ้ม นะครับ โอเค ส่วนมุมนู้นก็เป็นโซนแบบแบบ แบบ relax นั่งแบบแบบแบบลานแจ้งเนาะบนฝั่ง เราจะเห็นไอ้ซุ้มแดงๆนี้จะเป็นไอ้ center นะครับ ก็ระเบียงยื่นมาที่บึง บึงนี้ถือว่ากว้าง เป็นบึงที่ขุด อ่ะเดี๋ยวเราดูโลโก้โลโก้หน่อย โลโก้วัง โอเค เพื่อนๆเห็นโลโก้นะครับ ครับโอเค โอเคเราดูแนวของอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เป็นซุ้มๆอาหารด้วยเรือนะครับ ไฮไลท์ของเขานะครับเอ๊ะปลาตะเพียนเนาะเนาะ ปลานิลปลานิลปลาตะเพียน ปลาเก็ต โอเค ไฮไลท์นะครับระวังมัจฉานะครับ ไฮไลท์ที่ แปลกๆนะคือส่งอาหารด้วยเรือฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งถนนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอาหารที่สั่ง อ่ะเราจะดูให้อาหารปลานะฮะ โดยใช้ ขนมปัง ขนมปังเรียกว่าอะไรอ่ะปังปอนธรรมดาโอเค เรือมาละเรือส่งปลา เออเรือส่งปลาเรือส่งอาหารครับผม โอ้พี่เอโยนทั้ง อย่างนั้นเลยอ่ะโอ้โห ไม่ธรรมดาครับผม ปลาครับ ตัวละโลได้มั้งเนี่ยตะเพียนนะครับ อ่ะ แต่เราก็กลัวกล้องจะร่วงนะครับท่านผู้ชม ตัวละโลน่าจะได้ โอเค โอเค ตัวใหญ่ โอเคเรือออกจากซุ้มแล้วครับผม ก็วนไปส่งซุ้มต่อไปนะครับ อ่ะกับข้าวเรามาแล้ว โอเค กับข้าวเรามาแล้วอ่ะพี่เอรับกับข้าว โอเค ขับเรือจำเมนูร้านได้ด้วยโอเค โอเคอ๋อเขามีป้ายกระดาษติดไว้ โอเค
ไม่ใช่ครับ ปู
โอเค เรือออกจากท่านะครับ ออกจากท่าสามสองอ่ะ ไปซุ้มต่อไปไปล่ะไปโอเค อ่ะกับข้าวหน่อยมาแล้วสองเมนูอันนี้ยำ ยำทะเลเนาะ อันนี้ผัดกุ้งอ่ามา มัจฉาก็ต้องกินแบบ ทะเลนะครับ แล้วก็ รีแลกซ์ด้วย ของหอมหอม นะครับ โอเคเอ๊ะรับของ ตอนนี้เราเหลืออะไร ระวังนะพี่เอ๊ะร้อนนะเอื้อมไปพี่เอ๊ะออกไป มือออกไป เหลือเหลือหมดแล้วใช่ไหม อ๋อขอขอกระดาษ โอเคต้มยำปลาคัง โอเคเรือออกจากท่าเรานะครับ ไปส่งอีกซุ้มหนึ่งโอเคมันเลยโอเคไป โอเค สนุกสนุกกันไป รับเลยพี่เฮ้ยรับเลย มาเร็วมาเร็วด่วนจีเลย โอเคแล้วก็กระเป๋า ครบครบโทษนะครับ โอเคโชคดีครับ โอเคอ่ะ นี่ วันนี้ก็กินแต่ทะเลนะครับ โอเค มาครบแล้ว ครับ ส่ง ซุ้มต่อไปโอเคโอเค อ่ะ